อ่าแล้วก็มีการนั่งเว้นระยะห่างนะฮะสวมใส่หน้ากากอนามัยกันอย่างดีจริงๆนะฮะ อ่าใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยฮะ เลอะกันสักนิดนึงนะฮะแต่ว่าได้บุญไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไปซักเอาเนาะแม่เนาะ <laughs> นี่เด็กเล็กเด็กน้อยนะฮะใส่หน้ากากอนามัยโอ้ยเป็นแบบอย่างที่ดีจริงๆมา โอ้นี่ฮะเป็นชุดสังฆทานโอ้มาถวายเอาอนุโมทนาด้วยนี่เดี๋ยวไปแคปหน้าจอจากทั่วไทยนิวเลยเร็วพนมมืออนุโมทนาเลย นั่นแหละสองมือสาธุเลยฮะ โอ้โหลื่นน่าดู แม่เดินไม่ดีนี่บอกได้เลยว่าสไลเดอร์แน่นอนนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศนะฮะ นั่งกันนี่สุดลูกหูลูกตาเลย นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook เพจทั่วไทยนิวนะฮะท่านผู้ชมฮะ เรายังคง Facebook ไลฟ์นะครับผ้าเก็บเลยครับไม่เหยียบนะครับไม่เหยียบท่านเหยียบ เดินหน้ามานิดนึงก็ได้ครับตรงเสือเดินหน้ามาหน่อยเออท่านเดี๋ยวท่านเหยียบเสือเดี๋ยวท่านโดนท่านไม่เหยียบ นะครับ เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะฮะก็ยังอยู่กันบริเวณถนนทางเข้าวัด ศรีสุวรรณนะฮะวัดศรีสุวรรณ ฮะ <laughs> ลบหน่อยจ้า ต้องยืนเฉียงๆหน่อยจ้า สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ แหมต้องบอกว่าวันนี้นี่อากาศดีนะครับอ้าวก็ขอให้เมฆเนี่ยบังพระอาทิตย์ไปอย่างนี้สักครึ่งวันหรือเย็นๆเลยก็ได้นะจะได้เดินไม่ร้อนนะฮะเมื่อวานในหลวงตาท่านก็เดินร้อนร้อนเสร็จก็มาเปียกฝน เปียกฝนจนแห้งสวัสดีครับผมหน่วยกู้ภัยมาแล้วนะฮะหลายๆหน่วยเนี่ย นะครับก็เป็นกู้ภัยคุณธรรมนะฮะของเต็กกาหนองบัวลำพูนะครับ กู้ภัยนเรศวรเนี่ยและแล้วก็กู้ภัยโนนสัง มานำโดยผู้กองเนี่ยผู้กองทรงนะฮะ ตอนนี้เนี่ยนะครับท่านก็กำลังเดิน พ้นซุ้มประตูของวัดศรีสุวรรณแล้วนะฮะ อีกประมาณสามสิบเมตรเนี่ยก็จะเข้าสู่ถนน หนองบัวลำพู โนนสังนะฮะมุ่งหน้าสู่อำเภอโนนสังนะครับมุ่งหน้าไปทางเขื่อนอุบลรัตน์นะฮะ แต่ว่าจะเดินธุดงค์ถึงไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามรับชมนะฮะผมก็จะอัปเดตผ่านทางหน้าเพจทั่วไทยนิวให้ เป็นระยะนะฮะ สำหรับทุกท่านที่รับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะก็ขอให้ ช่วยกันนะครับประชาสัมพันธ์ด้วยอย่า นำปัจจัยมาถวายนะครับ แล้วก็อย่านำ เงินทองมาถวายท่านนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมฮะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ เจ็ดนาฬิกาแปดนาทีวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้ผมอยู่บริเวณ ลานนะครับด้านหน้าศาลา ของวัดศรีสุวรรณนะฮะหมู่ที่ห้าตำบลโนนสว่าง แหมต้องบอกว่าอีกไม่กี่นาทีเนี่ยหลวงตาบุญชื่นก็จะเริ่มเดินธุดงค์ต่อแล้วนะฮะ จะสังเกตเห็นว่ามีพุทธศาสนิกชนนะฮะคณะศรัทธาเนี่ยมานั่งรอกันนะฮะโอ้โหเนี่ยตั้งแถวกันตลอดแถวเลยนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้ครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนนะฮะเพิ่งจะหยุดตกมาตอนเช้านี้ก่อนที่จะ ท่านจะเดินบิณฑบาตนะฮะแล้วก็มาฝนหยุดทันที เสร็จแล้วเนี่ยฉันเช้าเสร็จนะครับท่านก็จะออกจาริกธุดงค์ต่อนะฮะ แล้วนี่คือบรรยากาศนะฮะน้องๆหน่วยกู้ภัยนะมารออำนวยความสะดวกกันนะฮะตั้งแต่เช้ามืดนะครับเป็นหน่วยกู้ภัยนเรศวรของหนองบัวลำพู นะครับ แล้วก็มีกู้ภัยโนนสังด้วยนี่ฮะกำลังจัดเตรียมรถเบนซ์และก็รถ บี เอ็ม นะฮะมาสองคันนี้นี่บอกว่า ถ้าไม่ได้สองคันนี้นี่เรื่องใหญ่เลยนะฮะมาเหนื่อยกันแย่ นะครับ เมื่อคืนนี้ยางแตกเลยเหรอโอ้นี่ไม่ธรรมดานะฮะ
ยางตันนึงเอาไปอยู่เลย
คันนี้นี่มูลค่าหลายล้านบาทนะฮะแต่เราก็มาเข็นตามหลังหลวงตาบุญชื่นอยู่นะฮะ อันนี้ส่งตรงมาจากเยอรมนีนะฮะเป็นรถที่นำเข้าพิเศษ ส่วนคันนี้นะฮะ บี เอ็ม คันนี้เนี่ยเราส่งตรงมาจากแม่สายนะฮะหนีภาษีข้ามมาทางฝั่ง <laughs> แม่น้ำนะฮะ <laughs> หยอกกันเล่นนะฮะมา ก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจนะฮะน้องๆหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจนะฮะเป็นน้องไม้นะครับ สยามแม่สายอ่าไม่ใช่ฮะสยามเชียงรายนะฮะอันนี้ ก็อยู่ในภารกิจนะฮะขบวนของหลวงตาบุญชื่นนะครับคอยเข็นขนมนมน้ำนะครับ สิ่งของต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปแอบดูด้านบนศาลากันสักนิดนึงก่อนนะฮะว่าบรรยากาศเป็นยังไง โอ้โหนี่นั่งรอกันอยู่เลยนะฮะตอนนี้ อื แหมแล้ววันนี้เนี่ยเดินสบายนะฮะเพราะว่าฝนหยุดตกแล้วและอากาศดีมากนะครับสวัสดีจ้าคุณแม่ นั่งรอกันโอ้โหตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย โอ้โหบ้านอยู่ที่ไหนฮะ อยู่แถวเนี้ยนะอืมอ้าวปิดหน้ากากด้วยเนี่ยไม่ปิดหน้ากาก หายใจไม่ออกใช่ไหม <laughs> เออเนี่ยนั่งห่างๆกันเงี้ยดีโอ้ ปลอดภัยดีจังนะฮะ โอ้อะเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีแล้วนะฮะเดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นกำลังทำกิจของท่าน นี้ก็ต้องขอขอบคุณนะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับ ได้เป็นหน่วยกู้ภัยของ นเรศวรหนองบัวลำพูกู้ภัยโนนสัง แล้วก็มีเจ้าที่อปพลนะครับเจ้าที่ฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันต่างๆจิตอาสานี่เห็นเสื้อเขียวๆนี่โหนี่มาช่วยหลายวันแล้วเดี๋ยวไม่ได้คุยกันเลยนะเนี่ย นะเป็นจากจากที่ไหนฮะเนี่ยเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย
วังสะพุงครับ
มาจากวังสะพุงเป็นอะไรฮะเป็นเจ้าหน้าที่อะไรหรือว่าเป็นยังไงฮะไหนแนะนำตัวหน่อย
ครับ เป็นพนักงานทั่วไปครับ
พนักงานทั่วไปของที่ไหนฮะ
โรงเรียนสอนขับรถปลอดภัยครับ
โรงเรียนสอนขับรถปลอดภัยเห็นมากี่วันแล้วสี่ห้าวันแล้วนะ
ครับ
ประมาณกี่วันแล้วฮะมาช่วยน่ะ จำได้ไหม เนาะประมาณห้าวันนะถ้าจำจำไม่ผิดเนี่ยอ่ะ วันนี้วันอะไรฮะวันนี้วันวันจันทร์ วันอังคารแล้วอ๋อผมเห็นประมาณวันพุธวันพฤหัสเนี่ยมั้งน่าจะประมาณเนี้ยเนาะ จำไม่ได้แล้วไม่รู้วันรู้เดือนแล้วนะโอ้อ่ะก็มาช่วยอำนวยความสะดวกกันนะฮะ อ่าแต่ละภาคส่วนนะฮะ นี่เอาพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าพระเจ้าวาดวัดศรีมูลหรือเปล่าฮะ วัดอะไรนะ
ดอน
ดอนอุดมูล
อุบมุง
อุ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 บมุงอยู่อยู่ตรงไหนฮะเนี่ยท่าน
ผ่านมาเนี่ย
ผ่านมาแล้วเนาะ
ป้ายใหญ่
อ๋อมาเมื่อคืนก็ท่านก็มานะครับแล้ววันนี้เช้าท่านก็มาอีกนะฮะ ก็มานมัสการหลวงตาบุญชื่นท่าน อ่าอีกนะฮะเดี๋ยวน่าจะไม่ใช้เวลาไม่เกินสามนาทีนะเดี๋ยวผมจับเวลาก่อน เอ้าสวัสดีคุณตั้มโอ้
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
นึกว่าใครที่ไหน แหม
เฮ็ดคือจำกันบ่ได้เลยถอดอยู่นำกันมาอย่างโดนล่ะ
ตั้ม ตั้มตั้มลำซิ่งนะฮะ
เออดำซิ่งดำซิ่ง
ดำซิ่งเหรออ๋อนึกว่าตั้มลำซิ่งอยู่หน้าหมอลำนะฮะแหม
ไปว่าลำซิ่งกดหาผมบ่เห็นเลยพี่น้อง
นี่ อืม นี่เป็นยูทูบเบอร์นะฮะ
เพิ่นบอกผมว่า
อ่ะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ เรายังคงนำเสนอกันอย่างสาธารณะนะฮะมาวันนี้นี่พื้นเปียกเลยผมไม่กล้าใส่รองเท้าผ้าใบเลยเพิ่งถอยมาใหม่จากแม่สายด้วยหนีภาษีเข้ามาเลย แหมหยอกกันซะหน่อยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกหนีภาษีเดือดร้อนกันอีกแซวเฉยๆนะ โอ้นี่ฮะนี่ก็เป็นตำรวจอาสาโอ้โหเพียบเลยนะตำรวจอาสาที่นี่เขาแต่งตัวกันสวยจริงๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอก็ไม่ได้ทักทายกันเลยสวัสดีครับพี่ครับ อันนี้เป็นตำรวจอาสาของสภ.โนนสังเลย เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่เมื่อคืนไม่เห็นนะ หนีไปนอนกันไวยัง รีบกลับไปไหนเปียกแค่นี้โอ้โห กลัวเปียกกันได้เนาะ แล้วนี่มีหน้าที่อะไรบ้างฮะเนี่ยเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย เราเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้างหลักๆแล้ว ช่วยอะไรบ้างช่วยงานสภยังไง
ช่วยงานนี่แหละค่ะ
เช่นอาทิเช่นช่วยอะไร
ภาษาทุกอย่างค่ะ
อาสาทุกอย่างเลย
จ้า
โบกลงโบกรถเก็บน้ำ
เก็บน้ำ โบกรถ เก็บน้ำ
อืมเก็บน้ำด้วย
ขึ้นรถเอาไปส่งที่วัด
เมื่อวานนี้เอาน้ำไปบริจาคกี่คันรถรู้ไหมจำได้ไหม
เมื่อวานนี่
นึกนึก หลายจุดไหมฮะ
ไม่ได้ขึ้นไปกับเขาเป็นคนขนขึ้น
ขนอย่างเดียวแต่เต็มหลายคันรถไหม
หลายหลายค่ะ
แล้วก็เอาไปบริจาคตามจุดต่างๆใช่ไหม
จ้า
โอ้สุดยอด
วันนี้ก็จะขอไปบ้านด้วยจะทำบุญเบิกบ้าน
ทำบุญเบิกบ้านขอไปบ้านกี่ขวดดีห้าขวดพอไหม หรือเอาคันรถหนึ่ง
แล้วแต่จะให้ค่ะ
โอ้ยของหลวงตาบุญชื่นขอเลยหลวงตาให้อยู่แล้วไปงานบุญ
จ้าโอ้สุดยอด สุดยอดโอ้นี่
นะ นี่ฮะกำลังจะเริ่มธุดงค์แล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะบรรยากาศสดๆวันนี้ก็ ต้องบอกว่านะฮะท้องฟ้าเนี่ยแจ่มใสมากนะฮะ เราจะสังเกตว่านี่บริเวณต้นโพเนี่ยแผนขึ้นไปดูนะฮะเดี๋ยวทิ้วให้ดูแวบโอ้โห แม่เมฆวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเดินสบายนะฮะใครที่เดินตามหลวงตาบุญชื่นเนี่ยไม่ต้องกลัว
นอกจากคนพิการครับ
นะครับ อ่าแล้วขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นท่านเดินธุดงค์แล้วนะฮะ น่นี่ฮะนำน้ำผึ้งมาถวายแต่เช้าเลย
จะพาผมกับโบแห้งใส่ผืนเก่าได้นี่
โอ้นั่นแหละมา
ใส่ผืนเก่าเลยผมว่าน่ะ พอคิดว่าวันนี้ต้องเปียกอีกนะผมใส่ชุดหมู่บ้าน เดี๋ยวมันจะบ่ขัง
โอ้ตายแล้วเป็นยูทูบเบอร์ดังนี่ใส่เสื้อผ้าชุดเดิมยังเปียกอยู่เลยนะท่านผู้ชมฮะไม่ลงทุนเลย
บอมือนี้มันมันหาหมองซักบ่ได้
อ๋อหาหมองซักมาได้
เออมันหาหมองซักบ่ได้ มือนี้มันต้องเปียกอีกนี่ บ่ต้องซักมือนี้เปียกต่อไปเลย
ฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ อากาศวันนี้นี่ต้องบอกว่าดีมากๆ อ่าแล้วก็มีการนั่งเว้นระยะห่างนะฮะสวมใส่หน้ากากอนามัยกันอย่างดีจริงๆนะฮะ อ่าใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยฮะ เลอะกันสักนิดนึงนะฮะแต่ว่าได้บุญไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไปซักเอาเนาะแม่เนาะ <laughs> นี่เด็กเล็กเด็กน้อยนะฮะใส่หน้ากากอนามัยโอ้ยเป็นแบบอย่างที่ดีจริงๆมา โอ้นี่ฮะเป็นชุดสังฆทานโอ้มาถวายเอาอนุโมทนาด้วยนี่เดี๋ยวไปแคปหน้าจอจากทั่วไทยนิวเลยเร็วพนมมืออนุโมทนาเลย นั่นแหละสองมือสาธุเลยฮะ โอ้โหลื่นน่าดู แม่เดินไม่ดีนี่บอกได้เลยว่าสไลเดอร์แน่นอนนะฮะ มานี่คือภาพบรรยากาศนะฮะ นั่งกันนี่สุดลูกหูลูกตาเลย นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก เพจทั่วไทยนิวนะฮะท่านผู้ชมฮะ เรายังคง เฟซบุ๊ก ไลฟ์นะครับผ้าเก็บเลยครับไม่เหยียบนะครับไม่เหยียบท่านเหยียบ เดินหน้ามานิดนึงก็ได้ครับตรงเสือเดินหน้ามาหน่อยเออท่านเดี๋ยวท่านเหยียบเสือเดี๋ยวท่านโดนท่านไม่เหยียบ นะครับ เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะฮะก็ยังอยู่กันบริเวณถนนทางเข้าวัด ศรีสุวรรณนะฮะวัดศรีสุวรรณ ฮะ <laughs> ลบหน่อยจ้า ต้องยืนเฉียงเฉียงหน่อยจ้า สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์เพจทั่วไทยนิวนะฮะ แหมต้องบอกว่าวันนี้นี่อากาศดีนะครับอ้าวก็ขอให้เมฆเนี่ยบังพระอาทิตย์ไปอย่างนี้สักครึ่งวันหรือเย็นๆเลยก็ได้นะจะได้เดินไม่ร้อนนะฮะเมื่อวานนี้หลวงตาท่านก็เดินร้อนร้อนเสร็จก็มาเปียกฝน เปียกฝนจนแห้งสวัสดีครับผมหน่วยกู้ภัยมาแล้วนะฮะหลายๆหน่วยเนี่ย นะครับก็เป็นกู้ภัยคุณธรรมนะฮะของเต็กกาหนองบัวลำพูนะครับ กู้ภัยนเรศวรเนี่ยและแล้วก็กู้ภัยโนนสัง มานำโดยผู้กองเนี่ยผู้กองทรงนะฮะ ตอนนี้เนี่ยนะครับท่านก็กำลังเดิน พ้นซุ้มประตูของวัดศรีสุวรรณแล้วนะฮะ อีกประมาณสามสิบเมตรเนี่ยก็จะเข้าสู่ถนน หนองบัวลำพู โนนสังนะฮะมุ่งหน้าสู่อำเภอโนนสังนะครับมุ่งหน้าไปทางเขื่อนอุบลรัตน์นะฮะ แต่ว่าจะเดินธุดงค์ถึงไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามรับชมนะฮะผมก็จะอัปเดตผ่านทางหน้าเพจทั่วไทยนิวให้ เป็นระยะนะฮะ สำหรับทุกท่านที่รับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะก็ขอให้ ช่วยกันนะครับประชาสัมพันธ์ด้วยอย่า นำปัจจัยมาถวายนะครับ แล้วก็อย่านำ เงินทองมาถวายท่านนะฮะ สวัสดีครับมาพี่เดียวมาแล้ว พี่เดียวนเรศวรนะฮะแหม่ไม่ใช่โจรที่ไหนแต่งตัวอย่างนี้นี่คือป้องกันแดดนะฮะ นี่เจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายปกครองนะครับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับอปพลอสต่างๆเนี่ยมาอำนวยความสะดวกกัน นะครับ ห่างสักสามเมตรพี่ห่างสักสามเมตรอ่าเดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีกเร็วอีกนิดนึงพี่เร็วอีกนิดนึงของพี่เร็วอีกนิดนึงอ่าเอานะ ขอบคุณครับพี่
แมสแมสปิดด้วย
อ่านี่เจ้าหน้าที่อาสาจราจรนะของตำรวจอาสานะครับของสภ.โนนสังนะครับ แหมเมื่อวานนี้มาอำนวยความสะดวกโบกรถโบกลากันทั้งตลอดทั้งวันเลยนะฮะ โอ้โหและนี่พี่น้องประชาชนที่นี่น่ารักจริงๆจอดรถละสองฝั่งเลยโอ้โหมา ไม่มีที่จอดนะคือคือต่างคนต่างมาวัดนะก็จอดกันละโหนี่ยาวประมาณนะครับสองข้างของวัดเนี่ยปีกซ้ายปีกขวานี่ยาวประมาณข้างละกิโลโอ้โห เหลือเชื่อปรากฏการณ์นี้ นี่ฮะอาจารย์ครับโอ้อาจารย์มานั่งไหวอีกเหรอโอ้โหอยู่กับหลวงปู่ทุกวัน
รอบสองกันนี่
แม่
วันหนึ่งก็ได้สามรอบ
อันนี้มัคคทายกประจำตัวนะฮะอ่าคอยนำสวดมนต์สวดมนต์
เมื่อเช้าเจอตอนตีสี่ได้มาครั้งแล้ว
ได้มาครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์เพจทั่วไทยนิวนะฮะเราก็ยังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธานะฮะของตาบุญชื่น กันอย่างต่อเนื่องนะฮะ และนี่เป็น อี พี ที่สองของเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ เอ้านี่เจอคนท้องอีกแล้วหนึ่งคนคนแรกครับโอ้โหคนท้องของเช้าวันนี้ ดวงดีนะฮะเดี๋ยวแหม่ได้อะไรไปมั่งเอาได้นมไปแล้ว หลวงตาท่านหันไปมองนะฮะ โอ้เอา โอ้โหนี่ฮะเจอคนท้องแต่เช้านะฮะคนแรกก็ได้นมไปแล้วหลายแพ็คเลย อนุโมทนาสาธุนะฮะกับทุกท่าน นี่ฮะแม่เจอเด็กนะฮะหลวงตาบอกเอานมให้เด็ก โอ้หลวงตาให้เป็นมงคลกับคุณยายอีกนะฮะโอ้อ้าว แม่ ต้องบอกว่าท่านเมตตามากนะฮะ อ่าหลบรถด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวผมคงต้องนะฮะหันไปดูข้างหลังกันบ้างนะฮะ นี่ข้างหน้าเป็นแบบนี้ดูข้างหลังวันนี้นี่โอ้โห ปิดถนนกันไปเลยจ้าพี่หน้าไม่ธรรมดานะฮะนี่ปิดถนนแบบชื่นอกชื่นใจเพราะว่าไม่มีใครเลยไม่มีรถมาเลยจริงๆทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยนะ โอ้โหสุดยอดนะฮะว่าไงครับพี่ฝน
รถติดลม
รถติดลมขับยังไงฮะ <laughs> มีอะไรฮะ น้ำแข็งเดี๋ยวประสานมาครับผมรอสักครู่ฮะ โอ้โหนี่อันนี้เดินไปถึงไหนเนี่ยแม่ เดินไปแค่รถปะโถนึกว่าจะเดินไปส่งสักสิบกิโลแหมจะได้มีเพื่อนเดิน เออเดินหน่อยเดินหน่อย นี่ฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยก็มาฮะเตรียมตัวยกน้ำนะครับ โอ้ นี่รถนี่อาสาสมัครนะฮะ จะเป็นรถชาวบ้านด้วยรถกู้ภัยด้วยนะมาช่วยกันขนน้ำนะฮะ เดี๋ยวขนน้ำหรือเปล่าครับเนี่ยขนน้ำเนี่ยเนาะโอ้สุดยอดนะฮะ อ่าฮะรถนี่โอ้เช้านี้นี่เยอะจริงๆนะครับ โอ้นี่ยังไม่หมดนะฮะขบวนนี่ยังเหลืออีกยาวๆเลยนะฮะ อ้าวเดี๋ยวเราคงต้องหยุด Facebook Live ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะไปช่วยเขายกน้ำแล้วฮะแล้วไปช่วยจัดรถในขบวนด้วยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์อ้าวขอให้รวยๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะฮะสวัสดีฮะจากทั่วไทยนิวนะครับ